ชีวิตคนเรามีขึ้น เหมือนลิฟต์เลยครับ ขึ้นไปสูงสุด สุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม เป็นขาลงนะ ตั้งแต่เราเกิดมาเป็นเด็ก ถึงกลางคน เป็นผู้ใหญ่ คราวนี้ก็เป็นขาลงของชีวิต และสุดท้ายคนเราก็จากเริ่มต้น ก็มาถึงจุดที่เราสตาร์ทเริ่มแรก ทุกอย่างว่างเปล่า ทุกอย่างว่างเปล่า